เอยโยสวัสดีครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่เกม Summoners War กับ BLUECHANEL นะครับ อัปเดตใหม่เพื่อนๆนะครับมีอะไรบ้างเนาะนะฮะบอกเลยว่าคลิปนี้นะครับห้ามพลาดนะนะครับอัปเดตใหม่นะเป็นเวอร์ชัน แปดจุดสี่จุดสอง นะครับก็สวัสดีผู้เล่นด้วยนะครับ จากทีมงาน Com to Us นะครับผมเขาก็บอกว่าเดี๋ยวเราจะมีอัปเดต แปดจุดสี่จุดสอง นะครับใน ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง อ่ะอะไรประมาณนี้นะก็คืนนี้นะครับเซิร์ฟเวอร์เอเชียสี่ทุ่มครึ่งนะฮะเดี๋ยวสี่ทุ่มครึ่งเนี่ยเรามา stream กันแล้วก็มานั่งเปิด scroll กันดีกว่านะครับเพราะว่า collab นะครับรอบนี้มาทั้งหมดแล้วนะทุกคนนะไม่ว่าจะเป็นนะครับ ตัวที่จะเอามาเป็นกิจกรรมแจกเรานะสำหรับสุคุนะนะครับแล้วก็นะฮะมหาเวทผนึกมารอีกทั้งห้าตัวด้วยกันนะครับนี่เลยก็ skill ประมาณนี้นะ เดี๋ยวในส่วนของ skill นะครับผมขออนุญาตแยกเป็นคลิปหน้านะ เพราะว่าเดี๋ยวคลิปนี้ขอเป็นพูดรวมๆกิจกรรมอัปเดตแล้วกันนะครับส่วนใครที่อยากดู skill นะเดี๋ยวคลิปหน้าผมทำให้ไม่นานเกินรอนะครับอ่ะในส่วนนะครับตัว collab เนี่ยก็จะถูกนะครับให้เราเนี่ยนะฮะใช้งานชั่วคราวเนาะ ในระบบเอ่อในรอบคัดเลือกเนาะก็คือห้ามใช้เออในห้ามใช้นะครับในรอบคัดเลือกแล้วก็ เอ่อสำหรับ เอ่อ เอ ดับเบิลยู ซี สองพันยี่สิบสี่นะครับแต่ว่าเล่นอะไรได้ปกติเลยนะครับตัวละครนะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะเพื่อนๆนะเรียวเมนซุกุนะนะฮะโกโจนะฮะซาโตรุนะครับ อิตาโดรินะฮะยูจิเนาะนะครับ แล้วก็ เมงูมินะฮะแล้วก็ในส่วนของโนบาระนะครับลเวอร์อารีนาเนี่ยสามารถใช้นะได้ทันทีนะครับหลังอัปเดต patch ก็คือ อัปเดต patch มาคุณก็เล่นได้เลยยกเว้นแค่นะครับตัวละคร เอ่อที่ถูกเอ่อใช้ในการแข่งเนาะนะครับ อ่า ฉลองอัพ collab นะครับเพื่อนๆนะพบกับโรงเรียนสายเวทนะครับบนเกาะลอยฟ้าเนาะก็ระยะเวลากิจกรรมนะครับหลังอัปเดต patch คืนนี้สี่ทุ่มนะสามสิบสี่ทุ่มนี้แหละนะครับจนถึงหนึ่งตุลาคมนะเอ่อสามทุ่มห้าสิบเก้านะครับเวลาไทยก็จะมีโรงเรียนโผล่เข้ามาบนเกาะลอยฟ้าแบบนี้นะครับแล้วก็นะฮะสามารถมีเล่นในส่วนของ quest นะครับแล้วก็ boss rush ให้เราได้เล่นกันนะครับ boss rush คืออะไรนะ boss rush ก็คือนะครับเนื้อหาที่เหล่า Summoner War นะจะปรากฏขึ้นอย่างต่อเนื่องแล้วก็ เอ่อ Summoner นะต้องกำจัดพวกเขานะครับ ก็เรียกว่ามีของรางวัลนะ ส่วนวิธีการเล่นนะผมว่าไม่ยากอยู่แล้วนะเรามาดูของรางวัลดีกว่านะครับ boss rush ก็จะมีนะครับรายสัปดาห์ นะครับสัปดาห์แรกวันนี้เข้ามาก็ได้คัมภีร์ส้มสิบห้าม้วนนะครับสัปดาห์ที่สองหินมานาสองล้านนะครับแล้วก็สัปดาห์ที่สามนะครับคัมภีร์เวทมนต์สิบห้าม้วนแล้วก็สัปดาห์ที่หกเอ้ยสัปดาห์ที่สี่ขอไปสัปดาห์ที่สี่นะรูนหกดาวนะครับตำนานหนึ่งชิ้นเนาะแล้วก็นี่ครับสัปดาห์ที่ห้าสิ่งที่ผมรอคอยเลย คัมภีร์เวทผนึกมารนะครับ มหาเวทผนึกมารหนึ่งม้วนแล้วก็สัปดาห์ที่หกนะครับคัมภีร์ส้มสิบห้าม้วนสัปดาห์ที่เจ็ดนะครับหินลับโบราณกาลนะหนึ่งก้อนนะครับสัปดาห์ที่แปดเป็นคัมภีร์เวทมนต์สิบห้าม้วนแล้วก็สัปดาห์ที่เก้านะครับ อัญมณีโบราณกาลนะครับตำนานหนึ่งก้อนเนาะนะครับ รางวัลเคลียร์ quest ซ้ำนะครับหลังจากเคลียร์ครบสิบ wave นะตั้งแต่ wave ที่สิบเอ็ดเป็นต้นไปเนี่ยจะได้รับคัมภีร์นะครับ เวทมนต์สามม้วนเนาะแล้วก็เมื่อเคลียร์เพิ่มอีกนะฮะสิบ wave เนาะนะครับ นี่ก็จะมีของรางวัลแบบนี้ให้เรานะเรียกว่า ดีเลยนะเพื่อนๆนะนะครับอืม อ่ะนะครับผม อ่าแล้วก็มีนะภารกิจนะครับผู้ใช้คุณใส่นะคืออะไรนะครับ summoner สามารถรับนะภารกิจได้สูงสุดห้าภารกิจในครั้งเดียวเนาะเมื่อเคลียร์นะครับภารกิจเสร็จหนึ่งอันก็จะได้รับนะครับรางวัลตามที่เคลียร์เนาะแล้วก็สามารถรับภารกิจ นะครับ อันถัดไปได้หลังจากที่เคลียร์ครบแปดชั่วโมงแล้วนะครับก็จะได้นะครับ ผลึกแห่งคำสาปห้าชิ้นเนาะเป็นของรางวัลพื้นฐานนะครับแล้วก็รับนะครับหน่วยเงินอีกหนึ่งประเภทเป็นรางวัลเพิ่มเติมเนาะนะครับอ่ารางวัลการเคลียร์คุณใส่เนี่ยครับผนึกห้าชิ้นเนี่ยก็จะได้นะครับคริสตัลยี่สิบห้าเม็ดแล้วก็รางวัลที่สองนะครับเป็น ผนึกคำสาปห้าชิ้นบวกหินมานานะครับหนึ่งแสนก้อนแล้วก็รางวัลที่สามนะครับผนึกแห่งคำสาปห้าชิ้นบวกพลังงานห้าสิบหน่วยเนาะนะครับอ่ะ dungeon ก็จะโผล่มาแบบนี้เลยนะตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็รางวัลการเคลียร์บอสเนาะนะครับ ก็จะมี normal hard แล้วก็ hell นะก็จะมีของรางวัลรายสัปดาห์นะครับ ก็ ผนึกแห่งคำสาปห้าสิบชิ้นเนาะได้หินมานาห้าแสนนะครับ hard ก็จะเป็นผนึกคำสาปเจ็ดสิบห้าชิ้นแล้วก็คัมภีร์ส้มห้าม้วนแล้วก็ hell ก็จะเป็นผนึกคำสาปหนึ่งร้อยชิ้นแล้วก็รางวัลพิเศษนะครับรายสัปดาห์เนาะสัปดาห์แรกนะครับเพชรสองร้อยห้าสิบสัปดาห์ที่สองเรมอนหนึ่งตัวนะฮะแล้วก็สัปดาห์ที่สามเป็นนะครับปีกเนาะหรือว่าคัมภีร์ คำอธิษฐานล้ำเลิศนะแห่งการ summon นั่นเองนะครับอันนี้คือเด็ดมากๆใครจะเปิด scroll ถ้าอยากรอปีกฟรีก็รอจากสัปดาห์ที่สามได้นะนะฮะแล้วก็สัปดาห์ที่สี่เป็น rune หกดาวตำนานหนึ่งชิ้นนะครับสัปดาห์ที่ห้าหินโบราณกาลหนึ่งก้อนนะแล้วก็สัปดาห์ที่หกนะครับอัญมณีโบราณกาล หนึ่งก้อนนะครับสัปดาห์ที่เจ็ดหินหลอมสองก้อนสัปดาห์ที่แปดแสงมืดหนึ่งม้วนแล้วก็ สัปดาห์ที่เก้านะครับ artifact ตำนานนะสุ่มประเภทหนึ่งชิ้นนะครับอ่าอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของระยะเวลานะครับของบอลรัดนะทุกคนนะนะครับใช่ไหม อ่าใช่นะใน dungeon กิจกรรมนะครับเก้าสัปดาห์ด้วยกันเนาะ แล้วก็นะครับเอ่อมีปะมือนะ Master X นะครับก็คือใน arena สูงสุดนั่นแหละก็จะมีมาให้เราไปสู้ด้วยนะครับอืม ก็ตั้งแต่หลังอัปเดต patch นะครับจนถึงวันที่หนึ่งตุลาเลยนะเพื่อนๆนะนะครับ แล้วก็ collab นะฮะสามารถนะครับ summon ผ่านอะไรได้บ้างนะครับอันแรกเลยก็คือคัมภีร์มหาเวทผนึกมารเดี๋ยวน่าจะมีแพ็คเข้าแน่นอนแล้วก็ summon ด้วยนะครับเพชรเนาะคัมภีร์ส้มคัมภีร์กิวจอมเวทคัมภีร์ท่านะครับที่เหลือเนี่ยได้หมดเลยนะทุกคนนะนี่ฮะ ใครที่มีคัมภีร์ที่ลึกสิบปีก็สามารถสุ่มได้เหมือนกันนะเนี่ยครับครอบคลุมหมดเลยเนาะแล้วก็คัมภีร์มิตรภาพด้วยนะครับอันนี้ก็จะเป็นคัมภีร์ collab นะนะครับรูปแบบของคัมภีร์ collab นะครับ คัมภีร์มหาเวทผนึกมารนะครับ บอกเลยว่าแพ็คเข้าต้องจัดแล้วแหละใครที่จะจัดเนาะนะครับแล้วก็มีการ summon เพิ่ม rate นะ rate เนี้ยนะครับก็จะเพิ่มนะตั้งแต่อัปเดต patch นะครับ แปดจุดสี่จุดสอง ในคืนนี้แหละสี่ทุ่มครึ่งเนาะจนถึงวันที่หนึ่งตุลานะครับสามทุ่มสิบเก้านะก็จะมี rate up ให้เรานะได้สุ่มกันนะครับ แล้วก็มีอิโมจินะทั้งสิบแบบนะครับเพื่อนๆเนาะ สำหรับใช้งานนะครับในแชทหรือว่าสู้ World Arena นะครับนี่แล้วก็มีเริ่ม อ่า Arena นะครับ Battle วี สอง ด้วยนะครับเนาะวันที่ เท่าไหร่ วันที่ห้าสิงหาคมสี่ทุ่มนะครับนี่แล้วก็จะมีนะฉลองอัปเดตนะครับนี่มีแพ็คเข้านะเขาก็จะบอกเลยนะว่าที่ร้านค้านะร้านค้าพิเศษแพ็คพิเศษนะครับแพ็คก็จะจำหน่ายถึงวันที่หนึ่งตุลาเหมือนกันนะ ก็จะมีแพ็ค collab นะครับซื้อได้ครั้งต่อเดือนเนาะนะครับแล้วก็ราคาอยู่ที่ สี่สิบเก้าจุดเก้าเก้า นะครับ แล้วก็แพ็ค collab นั้นจำกัดการซื้อห้าครั้งต่อเดือนเหมือนกันนะก็จะมีคัมภีร์นี่ครับ มหาเวทผนึกมารสองใบนะแสงมืดสองใบนะครับแล้วก็เดี๋ยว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  เพื่อนๆอันนี้น่าจัดมากเลยนะ คัมภีร์ส้มหนึ่งร้อยม้วนนะครับแล้วก็เพชร สองพันเจ็ดร้อย นะหินมะนาวหนึ่งล้านนะครับราคา เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า เรียกว่าใครที่นะครับอยากได้นะคัมภีร์ส้มเยอะๆเนี่ยโอ้โหอย่างเยอะหนึ่งร้อยใบนะครับแล้วก็ ไปจัดกันได้นะครับอันนี้ ทั้งเดือนเนาะต่อเดือนเดือนนี้ก็ซื้อได้ทั้งหมดสิบแพ็คนะถ้าเกิดว่าใครอยากกดเนาะนะครับ แล้วก็มีเปลี่ยนไอคอนนะครับเนาะทาง ขวาของเกาะลอยลอยฟ้านะครับเป็น เอ ดับเบิลยู ซี ด้วยนะครับ หลักๆก็จะมีประมาณนี้เนาะนะครับเดี๋ยวก็มาสุ่มกันแล้วกันเนาะก็ยังไม่มีกิจกรรมอะไรเข้าเพิ่มที่เขาแจ้งมานะแต่เดี๋ยวคิดว่านะครับกิจกรรมเนี่ยน่าจะมีแยกเพิ่มมาอีกเนาะแล้วก็เดี๋ยว skill เนี่ยผมมาทำคลิปต่อไปให้นะก็ใครที่ชื่นชอบคลิปแบบนี้นะครับฝากกันกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจกับ BLUECHANEL ด้วยนะครับเดี๋ยวสี่ทุ่มครึ่งเจอกันเนาะใครฝากเปิดก็ทักมาแจ้งประจองคิวกันได้นะใครที่อยากเปิดวันนี้พรุ่งนี้นะครับวันนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม